เรื่องการปิดทองฝังลูกนิมิต ท่านได้โปรดคิด พิจารณา ตาม
ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดท่าสงคราม ตำบลโซ่ อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ชมการแสดงจากศิลปินชื่อดังมากมาย ชมฟรีตลอดงาน
เป็นตาอ่อนสอนตามกันตลอนเข้าวัด
วันที่ยี่สิบเก้า
ทำบุญ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมพิธีบวชชีพราหมณ์
สุขใจน้อง
วันที่สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับนักร้องสาวเสียงส่อ ดอกอ้อ ทุ่งทอง
เมื่อคืนน้องฝันเห็นอายห่วงหลายลุกขึ้นปิ้นหมอนใจสั่น อยากฝันเห็นพ่อคนดีอีกครั้งหัวใจมันสั่งอยากฝันทั้งคืน
วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดชมการแสดงจากศิลปินนักร้องลำเพลินวงศกร
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
โทษเด้อลาถ้าว่าเจ้าบ่พอใจ อ้ายขอโทษหลายหากถูกแฟนให้ด้วยสายตาบ่ต้องคิดหลายแค่อ้ายเผลอมองเจ้าผ่านมา
วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสนุกสนานกับรำวง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ย้อนยุคพบกับวงวาสนาโคราช
ชื่นใจไหมจ้า บอกเขาว่าจะมาขอ เดินแม่เดินหัวลอนี่ละน้อผู้หญิงหน้าเงิน
วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลางวันร่วมพิธีตัดหวายลูกนิมิตกลางคืนชมหมอลำเสียงวิหก
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
นกพงศกร
หมอลำเสียงวีหก หมอลำเสียงวีหก นกพงศกรมาอ่อนแฟนเพลงนกโตนี่อาจสิยังบ่เก่งปีกยังบ่แข็
เที่ยวช็อปชมสินค้ามากมายภายในงานและสอยดาวการกุศล
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
จองพื้นที่ขายของได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริม
ติดต่อเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่ผู้ใหญ่บ้านสุรศักดิ์สอนปราบศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หกสอง
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
หกสองสองหนึ่ง พระมหานิกร ศูนย์เก้าแปด สองเก้าสอง สามสองหนึ่งหนึ่ง อย่าลืมยี่สิบเก้าธันวาคมสองพัน
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
ห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึง สอง มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถณวัดท่าสงครามบ้านห้วยสงครามตำบลโซ่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬชมฟรีตลอดงาน ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง My Heart Studio
อีสานเอ้ ยสะอ่อน ดี สะอ่อนล้นสะอ่อนใจคนกว้างสดใส มวนคำเว้าละอ่อนสอนน้ำใจทุกเดือนไปบุญประจำก็มีเหตุบุญตามฮีตามของฮีสิบสองของสิบสี่ยิ่งเป็นบุญประจำปีคนอีสานมีความสนุกเหลือเกิน
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio
ข้าวสาข้าวประดับดินพอฝนรินน้ำเจิงนา
ตัวอย่างสปอตจากห้องบันทึกเสียง Myheart Studio